สวัสดีครับ ผม นายสมรักษ์อัตโท รหัสลูกเสือมัคคุเทศก์37103 แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว วัดสว่างวารีรัตนาราม บ้านวารีรัตน์หมู่ที่ 5 ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง วัดแห่งนี้สร้างขึ้น จากความศรัทธาในเรื่องของพญานาค ทางเจ้าอาวาสและผู้มีจิตศรัทธา จึงได้ร่วมกันสร้างขึ้นภายในวัดมีความอลังการด้วยรูปปั้นพญานาค และอ่อนช้อยงดงาม บริเวณลานจอดรถประดิษฐาน พระพุทธรูปขนาดใหญ่สวยงาม โดดเด่นครับ